โอเค
เอาละ
สวัสดีครับ วันนี้ Sendou Por เหมือนเดิมนุ่มโนเพอะไรนะพี่โบ
นุ่ม noob player ครับจำชื่อหน่อยครับ
โอเค
เอ้ย นี่แหละ
แล้วทำไมต้องเป็น noob player noob player เฉย
มันเป็นเรียกแบบว่าติดหูชาวบ้านดีครับ ถ้าเรียกว่า noob player มันก็จะแบบเกินไปแล้ว แต่เป็นคำว่า noob noob แล้วกัน
ติดหูตัวเองหรือเปล่า
มันอาจจะโดนก้านคอวันนี้แหละ
16
ฮะบูธ16เริ่มก่อนด้วย2
ผมเริ่มก่อน อันนี้เป็นบูธกับบาทิออนนะครับ ตัวเริ่มเอามาหลอกเฉย
เอออะไรวะ
เอาจริงก็ไม่น่าพูดหรอกว่าเป็นบูธนะ
สรุป
ได้หลอกพี่ฟุก แต่ว่าถ่ายคลิปแม่งรู้อยู่แล้ว
เต่งเล่าไงไปเรื่องที่
ตี 2 ใบครับ บูธ list นี้ก็ พูดยังบอกไม่ได้ว่าจะมันก็เป็น list แบบ ไม่ทั่วไปเท่าไหร่
ของน้องอ่ะ
มา
สวัสดีครับ คุณเซนโดปอ
เอาเซนจัว ได้ครับ โซชาร์จหนึ่งผ่านเลย
ไม่หนึ่งครับไลท์ครับ จุดหนึ่ง ตีครับ
ปล่อยเลย
ดอทิกเกอร์ครับ จุดหนึ่ง
เช็คครับ
ผ่านแล้ว
ไม่มีเข้าเส้นจั่ว ทิ้งเลยนะ ได้ครับสกิลดูแดงหนึ่งใบเข้าโซ่จั่วหนึ่ง โจมตีครับ 10,000
15,000ครับมิดเลย
ได้เช็คครับ ไม่มีผ่านเลย
เข้าเตอร์จบ ทิ้งดอกไลท์ครับเทคครับแต่การ์ด2ใบที่เป็นเกียร์3แล้วก็คอ1ใบนี่
นี่
ไม่ต้องดูกองก็คอได้คอเกียร์3
ขี้โม้อ่ะ
เอ้า เฮ้ย ตีแรงกาดเลย 10,000นี่เห็นโวตโมอย่างนี้เดี๋ยวเจอคีย์เลยนี่คีย์พาวเวอร์
ปล่อยครับ ขี้โม้ยังไง ปล่อยครับปล่อย
ตีครับ23,000ครับ
โอ้ไม่กล้าครับไม่กล้า เยอะเลย
ผ่านแล้ว
เป็นจั่ว
แล้วก็มันจะตีข้างผมดูตรงก็รู้เลย มันคงไม่ตีแวนหรอก
ทิ้งเกตสี่ไลท์ครับไวออเรนซ์บรูซ
เอาคุณได้โชว์เกรด4มานะ มันอาจจะจบแค่เกรด3นะ
ไม่คุณคอยดูเลย
พอดูแลคุณตีข้างผมไหม
โอ้โห แม่ผมตีข้าง
ได้ไง
ฝน ผ่านแล้วครับ
มันออกสุดเลย ดูดิ ทิ้งมือหนึ่งใบ
แข็งใจไว้
แข็งใจไว้ลูก นิ่งไหมทิ้งดอกครับอะไรครับ เกรด3 3ตัวครับ จั่วหนึ่งใบ
ค่ะพี่ปุ๊กไม่มีคาตาบานะ
เราก็ไม่ต้องใช้คาร์บาร์ เล่นการเราไม่ต้องคาร์บาร์ไม่ใช่สิ่งสำคัญ
สำคัญ
คอ
ไม่กี่ตัวตัวเดียว
ตัวเดียวตัวเดียวพอ13อากาศครับฮิตมีสกิล โตชาร์จหนึ่งแล้วก็มี1 damage
อยากได้ก็เอาไปเลยดอทิก้า จัวหนึ่ง
อ้าวได้เข้าครับผม
ไม่ให้43
งี้เลยอ่ะ
นี่เลย
โอเวอร์เข้า
โอเวอร์เข้าอย่างเดียว
ไปถึง อ๋อ
อ๋อเกรดสามล้วน
ไม่มี ทิ้งมือหนึ่งลูกครับบวยมือหนึ่ง
โอเคครับ
ตีไปหา25ครับ
ครับการ
ผ่าน
Final Rush
ไปนั่นหรือจะบอกไฟนอลเทิร์นใส่ผม
ก็เทิร์นจั่ว แล้วก็ไลท์ครับ อะไรว่าบรูซ
แดมสาม
โอเคต้องการลูกเต๋าแล้ว
เอา มีแอดมินบอก
ทีนี้ผมจะทำบอร์ดสูตรสำเร็จของผมที่ผมคิดมา คอโซชาร์จ1บวก5,000
นับติ๊กเกอร์เลยเดี๋ยวฟัน
นับทิกเกอร์เฉย คอโซชาร์จ1อันนี้บวก5,000
เดี๋ยวเขาก็
เห็นไป 2ที
ถามกันว่าทำไม ไม่ลงพร้อมกันไม่ได้ชาร์จพร้อมกันมันทำไม่ได้นะครับมันทีละใบ
มันทำไม่ได้ครับ <laughs> ทีละใบ
อย่าหาทำนะไอ้คนที่บอกกันนะ
ลงครับโซชาร์จ1
โอ้ยดูพอ
นี่ลูกเต๋าได้แล้ว เห็น2ที เห็น3ที โอเค
คือปิดไม่ได้เธอนี้ก็เธอหน้าแตกนะ
อันนี้อุ้ยอันนี้3ทีผมขึ้นหน้าอยู่แล้ว
โอเค
โอเค แล้วก็ ขอคนนี้กดเทคแพนโดมิเนียมแท็กติกคาร์ดวา1
โอ้ โซบะ10 ใบ
โซชาร์จที่
อ๋อเหรอ
1 2
โอเวอร์ดิ
3 ไปเดียว4
โอเวอร์ดิ โอ้ยแม่งไม่โอเวอร์ฟอนต์มันกี่ใบแล้วเห็นฟอนต์หลายรอบนะ
4ใบอาจจะรันเทคตามโซนับโซก่อน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12ใบ มี6ใบจวน1มี8ใบแถวหน้าบวกหมื่น
อันนี้เห็นไปสี่เลยวาง
แล้วก็มี 12ใบแวนบวกคิ
อย่างนี้นะ มันชาร์จ4ใบเมื่อกี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ4ใบ
ก็วางอย่างนี้นะ
โอเค
เพราะจะไม่ต้องนับจากกันเก่า มันหลงกัน
แล้วก็แถวหน้าบวกหมื่น
มือด้วยวะ
แวนบวกคิ
เอาแวนเปิดก่อนเลย
เอาแน่นอนฮะ
โอ้ย
ฮะ
ทำไมคุณบอกว่าแน่นอนเมื่อกี้
พูดเล่นอะไรกันเนี่ย พอคนนี้ครับสกิลโซบ้า2แถวหน้าบวก5,000แล้วก็แวนบวกอีกคิถ้าเป็นไฟนอลรัช แวนเป็น3คิครับพี่ฟู
โอ้ตายแล้ว
โอเค อันนี้เห็นไป6ครั้งบวกไป30,000แล้วก็รวมแถวหน้า15เป็น23 23บวกเป็น30,000 53,000
53,000
ใช่แล้ว
ไอ้เหี้ยมือปลอมเลย
พูดคำหยาบอีกแล้ว
รู้สึกค่อย
23อันนี้เป็น 23เห็นไป7เห็นไป7ทีเป็น58,000
อันนี้แรงกว่า ขายไม่ได้
อันนี้28ไม่บูทครับ28 3 3ขีด
แต่พี่โนกา
first check draw trigger ครับ
โดโอ้โหเด็กได้โดด้วย
แอดข้าง
แล้วมันจะกาดสองข้างไงอะ
จั่วหนึ่ง second check heal trigger ครับแอดข้างฮิวหนึ่ง
อย่างละข้างแล้ว
ใช่
โอเค
third check heal trigger ครับ
โอ้โหลูกพ่อเอ๋ย
แอดข้างนี้ฮิวหนึ่ง
อ่ะปัดไป20,000ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
แล้วก็ skill van ครับ counter blast หนึ่ง
เออผมต้องปล่อย damage ก่อนไหม
ป
หรือมันลามกัน
ล่อยใช่ไหม
ไม่มันปล่อยเลยดิมัน
ปล่อย 3ถึง3
โอเค
พี่เมื่อกี้พี่กาดไม่ได้กาดโอเค3ขี้
ไม่ได้กัน โอ้
ก็ skill van soul blast 5ปึ๊บไม่สนละ soul blast อะไรก็ได้ stand แถวหน้าครับ
โอเค
แล้วก็ van ได้ลบ2
อือฮึ
พลังนับยากแล้วทีนี้
อะไรวะอะไรมาสนามวะ
อันนี้มาจากไหนนะ
อันนี้อะไรอ่ะ
ของคุณหรือเปล่าไม่ของผม
หมื่นไง ของผมคุณจะเอาผมทำไมแอดที่มีอยู่แล้ว
ผมตีเบาๆเลย อันนี้ van 28 28 28 28 36 46 56 56
โอ้โห
56 6 61,000
73,000ครับ
มิดเนาะ
มีเลย ตีซ้ำศพจังนะฮะ
<laughs> โอเคข้างนี้ตีก่อนข้างนี้23 58ตอนแรกเป็น58 68
68
ใช่68
ให้ฮิว2ใบอะทำได้อยู่แล้วโอ๊ย
ทำไม่ได้เอาจบไปนี่จะบูส
เลิกได้ ยังไม่ได้ไล่ตีเลย
นี่คือบูส OTK นะครับแต่ว่าต้องอดทนเล่นนิดนึง โอเคครับ
ฮะ โอเค
<laughs> จบเร็วจบเร็ว
เดี๋ยวเกมไป
ไว้เจอกัน